วีโก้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 รถช่างแอร์ สังกัดท็อปแท็บ หกร้อยโล อ่ะ ทำแอร์ นี่ คอมใหม่ระบบใหม่ แผงใหม่ แผงเก่าอยู่นี่ คอมเก่าอยู่นี่ เปลี่ยนชุดคลัตช์ จากสิบนิ้วเป็นสิบเอ็ดนิ้ว เสียงดังออดแอดออดแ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 อดไม่มีเทลลี่และเล็กคาราบาว ดังแต่แอดไม่มีดังเทลลี่เลย นี่เห็นไหม เบ้าโช้คบน เนี่ยมันแหว่งเนี้ย แกนโช้คมันจะถูนะมันดังแอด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 ออดแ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 อดเนี่ย อันนี้หนักเลย ปกติจะเชื่อมนะปกติจะเชื่อมแล้วก็กึ่งใหม่ อันนี้ไม่ไม่เชื่อมเชื่อมไม่ได้แล้วหนัก หนักเกินจะเยียวยา เปลี่ยนใหม่ เป็นของ เค วาย บี คายาบ้านู่น เปลี่ยนเบ้าบนเปลี่ยนลูกยาง เปลี่ยนลูกยางโช้คแล้วก็เปลี่ยนลูกยางหูโช้คตัวล่างด้วยลูกยางหูโช้คตัวล่างก็แตก อ่ะคันนี้นะ วีโก้นะครับช่างแอร์ ช่างแอร์ วุฒเชอรี่ <laughs> รถใครวุฒเชอรี่ <laughs> อย่างนี้แหละ พอแอร์กิ๊บกิ๊บ แอร์ประกันหกเดือนนะแอร์ประกันหกเดือน พรุ่งนี้มีเวลาก็รับรถนะจ๊ะเสร็จแล้วจ้าสามสองสามทุ่มแล้วเนี่ย นะจ๊ะสวัสดีจ้า